วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้ผมก็จะมาสาธิต ปลูกไผ่ไผ่ยักษ์ หรือไผ่ยักษ์เมืองน่านนะครับ เพิ่งสั่งมาจากเมืองน่านเพิ่งได้รับมาเมื่อวาน จะลงปลูกที่จังหวัดอุบลไม่ใช่อำนาจเจริญ ตอนนี้เป็นอำนาจแล้ว อำนาจเจริญ ด้วย เราก็ได้เตรียมเตรียมหลุมมาแล้ว สั่ง ทีมงานเตรียมหลุมมาแล้ว หลุมแล้วก็ขุดประมาณ กว้างเมตรคูณเมตร แต่ความลึกอ่ะ ก็ไม่ลึกมากครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนข้างล่างเราก็เตรียม มูลวัวหรือ <coughs> ปุ๋ยคอกอะลองลองก็หลุมไปแล้ว นะครับ สาธิตวิชาการปลูก วิชาการปลูกก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่แกะถุงออก ออกจากถุงก็ประคองให้ดีหน่อยอย่าให้อย่าให้แกลบ ที่ช้ำมานี่แตกเสียหาย อย่าให้ราก มันขาด ถ้าเกิดรากขาดรากพังนี่ก็คือ มันก็จะเหมือนคนแหละเวลาเกิดเจ็บป่วยอะไรมานี่ก็สะดุดการเจริญเติบโต โอเคนะครับ เดี๋ยวลงหลุมก่อน มาครับ แล้วก็จะเอียงนิดนึงนะครับ ประมาณสี่สิบห้าองศา แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยดิน เกลี่ยดินลง เกลี่ยเกลี่ย อย่างเงี้ยใช้มือครับ มือก็เป็นประโยชน์ เสร็จแล้วก็จอบหน่อย นี่จอบครับ อุปกรณ์ ทีนี้เราก็มีปุ๋ยแล้วล่ะ แถวนี้ปุ๋ยเยอะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยรอบๆเนี่ยครับ เวลาสาเหตุที่เราขุดหลุมกว้างขนาดนี้เพราะว่าเราจะเอาปุ๋ย คอกโรยรอบๆเนี้ย เพราะว่าไผ่นี่ก็เขากินกินไม่ลึก เขาจะกิน ตามพื้นตามผิว โอเค โอเคนะครับ จบ บ๊ายบาย คลิปนี้